ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่อง ก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง อันคุณยายตำแจ่วบองให้ค่ะพี่น้อง พี่น้องโทรคุยกับเป้แล้วเมื่อกี้นี่มื้อเช้านี่ให้น้องภูมิค่ะพี่น้อง ให้น้องภูมิเป็นคน เอ่อถือกล้องให้ก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนนะคะ พี่น้อง อันกระทายอยู่ประมาณสิบสามนาทีนี่ล่ะ มันบ่ได้เลยแหมพี่น้อง มันไม่ได้เลย แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันโหลดแล้วมันโหลดก็บ่ได้จั่งซี้นะ อุตส่าห์แบบว่าบอกความ ความในใจไปตั้งบักหลายอย่างหนึ่งบรรยายสู่พี่สู่น้องฟัง น้องก้อยมื้อเช้านี่ได้มีโอกาสย่างมาเบิ่งต้นข้าวที่บ่าวเป้เพิ่นแช่นี่นะคะ เพิ่นแช่เพิ่นแช่ข้าวปลูก อันแช่ข้าวที่เอามาหว่านนี่นะคะ มื้อเช้านี่ก็เลยมาถ่ายให้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ามื้อเช้านี่โหลดก็บ่ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง อั่น มื้อเช้านี่ไห้พร้อมเลยค่ะ พี่น้อง อันน้ำตาออกแหม อัน มาเห็นเพิ่นแช่ข้าวมาเห็นเพิ่นเฮ็ดนำพ่อนำแม่แช่ข้าวปลูกแช่ข้าวที่เอามาหว่านสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันนี้เพิ่นก็จ้างคนหว่านเรียบร้อยแล้วพี่น้องข้าวก็งามเขียวก็บ่คือ นาเพิ่นดำทางบ้านบ่าวเป้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็อยู่นาเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดบุญก็อนุโมทนาบุญนำนะคะเปเป้ อนุโมทนาบุญด้วยที่ไปทำบุญกับกับคุณตาที่วัดก็จริง ๆ แล้วก็ผ่านไปผ่านมาก็หลายรอบอยู่เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าสิพาแวะพาแวะอะโอกาสหน้าเราไปก็เราจั่งไปแวะคุณตานำเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ว่างเทิงคุณตาแหน่เทิงเว้ากับทางคุณยายแหน่กับคุณแม่เพิ่นแหน่เพิ่นกินข้าวอยู่นา ก็เลยว่ากินข้าวได้บ่มื้อนี้น้องก้อยก็ บอกกับเพิ่นว่าก็กินได้อยู่ก็กินได้ตั้งแต่ต้มไข่กับน้ำปลา ค่ะ เพิ่นก็กินข้าวกับต้มไข่คือกันพอดีเป็ดเพิ่นมันตายมันมันบ่อันนี้ มัน มัน มันอยู่ดีดีมันก็ช็อกอะพี่น้องมื้อนั้น เบิ่งแหน่ข้าวทางทางบ้านน้องก้อย เพราะว่าเพิ่นเป็นมันเป็นนาหว่านเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้นาดำกะกะหลอมกะแหลมจั่งซี้เดะพี่น้อง พู้นน่ะมีฮอดกบฮอดเขียด กะหลอมกะแหลมมันก็บ่คืออั่นอันเพิ่นหว่าน มันบ่คือเพิ่นดำเนาะดำนี่มันงามเดะพี่น้อง เห็นอยู่ทางบ้านเป้ ดำเนี่ยสวยมาก แล้วก็ ผลผลิตก็สิดีกว่านาหว่านพี่น้อง แต่ว่าหว่านนี่เทิงหญ้าแหน่ เทิงหญ้าแหน่แล้วก็หญ้ากับข้าวนี่ก็สิผสมผสานกันพี่น้อง ผลผลิตก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือบ้านเพิ่น น้องก้อยก็ถึงเว้ากับพี่กับน้องมื้อเช้านี่บรรยายว่าโอ้ย มีโอกาส อั่น ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการไปมีทุนมีฮอนแหน่ก็สิลองมาใช้ชีวิตอยู่นำกัน คันลำพังถ่ายตั้งแต่ YouTube ทั้งสองคนเรา ถ้าได้เดือนหนึ่ง อั่น เจ้าถ่ายแหน่ข้อยถ่ายแหน่ มันก็ มันเป็นบ่แน่นอนนะพี่น้องยอดวิว ก็เลยว่าต้องหาอะไรที่มั่นคงนะเป้ ข้อยถึงสิอยู่ได้ เพราะว่าข้อยมักอิหยังที่แบบว่าชัดเจนมั่นคงเนาะ เราคนอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าก็สิมาให้ถ่ายตั้งแต่ YouTube ซื่อซื่อก็ย้านแบบว่าบ่พออยู่บ่พอกิน แม่นอยู่แล้ว พี่น้องอั่นเชียร์อยู่มื้อนี้สิพาพี่พาน้องบูป่าบูดงมาเบิ่งข้าวเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี้คุณตาเพิ่นก็สามข้าวอยู่นี่ ก็จั่งว่าพาน้องภูมิถ่าย เออ อันนี้อยู่ทางเมืองลาวก็มีเดะนี่ เป้ เป้ กกอันนี้ กกดองฮ้าง โอ้ย กล้องก็สิส่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ มื้อเช้านี้ คุณตาเพิ่นมาสามข้าวอยู่ตรงนี้ อั่น มายืนถ่ายอยู่ตรงนี้ล่ะมื้อเช้านี้ ยืนน้ำตาย้อยน้ำตาย่างออกเห็นเพิ่นหม้องเพิ่นสอนฮวกให้กินนั่นนะพี่น้อง ก็มาเห็นมาคิดเห็น มาคิดเห็นเป้ อั่น สอนฮวกให้กิน หลายปีมาก็บ่เคยได้กินฮวกจักเทื่อ เพราะว่าเราลงมาบ่ถูกฤดูมันนะคะ ก็มาเห็นเพิ่นสอนฮวกให้กินเบิ่งสิบูป่าข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่มาล้อมมาแหลมจั่งซี้เดะพี่น้อง ก็บอกกับคุณตาคุณยายว่าอย่าเฮ็ดเถาะว่าซั้น ซื้อข้าวกินเอา เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดขายมันก็สิ สิได้พอปานใดเนาะพี่น้อง นี่มันเป็นห่างห่าง พ่อก็สามข้าวแหน่ สามหม้องใดมันตายหม้องใดมัน มันบ่เกิดหม้องใดที่มีน้ำหลายหลายมันก็บ่เกิดเดะพี่น้อง ก็สิว่าน้องก้อยคือลงคลิปช้าแท้มื้อนี้ว่าซั้น อัปเดตช้าเนาะว่าซั้น บ่าวเป้ว่าบ่แม่นเดะเป้ว่าซั้น ข้อยอั่นถ่ายแต่เช้าแล้วข้อยลงบ่ได้จักเทื่อว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่าให้น้องก้อยนี่ ลบก่อน เพิ่นว่า ลบแล้วเจ้าจั่งโหลดลงใหม่ว่าซั้น ข้อยเฮ็ดแล้วเป้ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น แล้วก็ถ่ายก็ ก็ตัดต่ออิหยังก็ยังบ่ทันเก่งก็ยัง เพราะว่าเราก็บ่ทันได้เก่งในด้านนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกก็สอนอยู่ ก็ค่อยเรียนรู้ค่อยหัดไปมันก็บ่คืออยู่นำกันเนาะ อยู่นำกันก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้ อืม เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็จ่มไปนำล่ะล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ว่า อันเฮ็ดให้ก็มาเบิ่งแหน่เดะเพิ่นว่า ยามอยู่แต่ผู้เดียวก็สิได้เฮ็ดเป็นเพิ่นน่ะ เพิ่นจ่ม จ่มก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง คันเราไปเฮ็ดเวียกคือกัน จ่มให้เราอยู่แต่ว่าหั้นสวนเราคักหลาย อันนี้พี่น้องเดี๋ยวออนซอน แต่ว่าบัดยามมันใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง มันบ่ได้มีน้ำ บ่อนใดที่มันพอมีน้ำก็จอกแก๊กๆแหน่เพิ่นก็สาม บ่คือนะ บ่คืออันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่คืออันเพิ่นดำ ดำนี่ผลผลิตมันได้เต็มที่ นี่คือหน้าหว่านเด้พี่น้อง หน้าหว่าน เออ หว่านข้าวกับไอ้ ข้าวกับหญ้าส่ำกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถิ่มกับเอาส่ำกันเนาะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ยุคใหม่ สิมาหาผู้ดำคือบ้านเพิ่นก็บ่มี แต่จริงๆก็เพิ่นเฮ็ดนาเก่งเก่งเด้พี่น้อง บ่าวเป้ ดำนานี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืม เป็นคนขยันแหม ส่วนพ่อส่วนแม่พาน้อง คันผมบ่ไปเฮ็ดน้องก็สิบ่เร็วเพิ่นว่า <laughs> ก็เพิ่นก็พาน้องเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ส่วนน้องส่วนพ่อส่วนแม่ดีดี ก็เลยว่า อั่น อดเอาเด้อ คันข้อยเมืออยู่นำ ข้อยก็ต้อง ข้อยเฮ็ดนาบ่เก่ง ข้อยก็ต้อง เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นเสริมสวยหรือว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ น้องก้อยเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้อง น้องก้อยเรียนรู้ เอาวิชาติดตัวทุกด้านค่ะพี่น้อง ทุกด้านก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดลูกชิ้นขายบ่เอ่ย หรือว่าสิเฮ็ด ไอ้กับข้าวขาย หรือว่าสิเฮ็ดเสริมสวย แม้กระทั่งถ้ามาอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองลาว ผู้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแก้เส้นแก้เอ็นก็มีสามารถเฮ็ดงานได้ เพราะว่าน้องก้อยก็เรียน อ่า ใบประกาศจากวัดโพธิ์เหมือนกันค่ะพี่น้อง เราเรียน เราหาความรู้ใส่ตัวหลายหลายด้านหลายหลายอย่าง เพื่อเป็นวิชาติดตัวเราค่ะพี่น้อง สามารถประกอบอาชีพได้แล้วก็สามารถสิเลี้ยงดูเจ้าของได้แล้วก็กับครอบครัวจั่งซี้นะคะพี่น้อง พี่น้องเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง คลิปนี้บ่ไห้ละเดะ <laughs> เพราะว่าได้คุยกันแล้ว ก็คิดฮอดเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นมาซอยคุณตาคุณยาย เอาข้าวลงแช่น้ำ จนว่าพี่น้อง อั่น คอมเมนต์มาบางคนว่าอย่าสิใช้แรงงานเลาหลายแบบนั้นแบบนี้ บ่ใช้ก็บ่ได้ติล่ะ มันก็เพิ่นพ่อกับแม่ก็บ่มีลูกซอยเนาะ เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็ส่วนก็เฮ็ด เอาคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องพาพี่น้องมาเบิ่งข้าว อันผลงานของบ่าวเป้ที่ว่าเพิ่นช่วยคุณตาเอาข้าวมาแช่น้ำ คลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แต่เราสองคนค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทั้งเป้บ่าวลาวบ้านนา หรือว่าทั้งก้อยเรืองแสน ก้อยเป้เรืองแสน ก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากกับพี่กับน้องอย่าถิ้มอย่าปะกันเด้อพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นนำแหน่ เพราะเพิ่นได้มีทุนมีฮอน เพราะว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นจักสิไปเฮ็ดงานจั่งใด จักสิไปเฮ็ดประกอบธุรกิจอยู่ไส นอกจากถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็กับเฮ็ดไร่ไถนาส่วนพ่อส่วนแม่ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง น้องก้อยก็ขอกราบลงกลางใจพี่น้องหลายๆหม้องหลายๆบ่อนก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ